พระอาจารย์พระตั้ง400-500จะไปฉันยังไงจะไปอยู่ยังไงไม่ให้โยมตาม โยมตามได้แต่ว่าอย่าให้มันเกินตนเองลำบาก เพราะว่าโยมแบบต้องดูแลครอบครัวอะไรอะไรต่างๆโยมพูดว่ายังไงรู้ไหม อยู่วัดโยมก็ทำบุญ พระธรรมดาโยมก็ทำบุญ โยมทำบุญอยู่แล้วเป็นปกติของโยม ถ้าโยมไม่ทำบุญกับพระมาปฏิบัติ พระอาจารย์จะให้โยมไปทำบุญที่ไหนที่จะได้โอกาสอย่างนี้ เพราะว่าการที่พระจะมาเดินพระที่จะมาฝึกตนมาปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีทุกวัน ถามว่าโยมทำบุญที่บ้านโยมก็ทำทำบุญอย่างอื่นโยมก็ทำโยมก็ทำมาเยอะ แต่ว่าการที่โยมจะได้ทำบุญกับพระมาเดินธุดงค์กับพระมาปฏิบัติอยู่ในป่าใน